สวัสดีครับวันนี้จะเป็นการฉีดยา แก้อักเสบนะครับให้แม่พันธุ์เพิ่งคลอดลูกใหม่ ก็ฉีดยาเลี้ยงน้ำนมนะครับกรณี
สองคน เขาออกไปว่านี่เลยห้องแรงว่าอยู่
แม่กำลัง คลอดใหม่ๆนะครับแม่ใหม่อันนี้เป็นแม่ สาวนะครับ
เห็น
ท้องแรกนะครับลูกตัวแรกนะครับ
ค่อยหน่อย
ลูกบิ๊กอุทัย ตอนนี้ คลอดนะครับ ก็คุณหมอกำลังทำการฉีดยานะครับดูวิธีการฉีดยานะครับว่าฉีดยังไง
เบิ่งลูกลงแล้ว
เอาลงยังไงผูกยังไงในกระบือ
จะเวลาขั้นตอนละที่หาที่ก็เลยก็เลย
นะครับ
เหยียบ
โค
ก็เลย
ลูกเขาเนาะนอนลุกขึ้น
กระบือเป็นยังไงมาดูกันครับ
ไปนอนเลาะขาเขาพักแต่
ย้อนก่อนก็ได้ ดูย้อนก่อนก็ได้
ฮะ
ย้อนก่อนก็ได้ ก็ต้องมี
โอ้ย
การฉีดยานะครับกับคุณหมอ
ลูกกันนะ มาเร็ว แม่แม่นี่บ่เล็บแม่ถูกบ่ขาเนี่ย
มันมันสิว่า เรียนบ่ ถามไป หมุนนี้ดีดิหมุนหมุนหมุนมากว่าเพี่ย
เป็นการฉีดใหม่ๆ
หมุนมาหา ตัวเนี่ย
มาดูกันครับ
หมุนมาหากระดูกเลย
ว่าวิธีการฉีดยายังไงนะครับสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ ต้องการฉีดด้วยตัวเองนะครับหรือว่า
เดี๋ยว
หมอไม่ว่าง เราต้องการฉีดเองในการรักษาเบื้องต้นในการฉีดยาเบื้องต้น มาดูกัน
เรียกคุณหมุนอีก
เอาป้ายไม้บ่ครับ
ปล่อยไหม มันนั่น ตาไม่ขาปูหรอกเลย มันหักนี่เงินแล้วแต่มันจะไปเห็นหักหลายลงหลายบทนะ
เดี๋ยวไปบูธจะเข้า
พูดนั้นเหรอ
นี่ครับ
รออยู่ เอาไปยังไงเรา
ดูตัวยากันนะครับ
งาน
ฉีด
บ่อยู่ไกลแค่ไหนกันงานบ่อยู่ไกล อยากไปแล้ว
ฉีดยา
นี่ออกซ่าโอ้ยออกทำเลยเนี่ย เออลูก
เอาเอาลูกออกก่อนเด้อลูก มันสิกินเหยียบลูก
นัวนัวนัวลูกเร็ว มามาลูกว่ะ ลูก ไป ไปไป
เอาตาลูก
ฉีดยามาเบื้องต้น
ไป ไป
คุณนะอันนี้ลูกเขาเรียกว่า มาคุ้มลูกเขาเรียกว่าหยุด คุ้มลูกเขาเรียกว่า เวียงไปเวียงมามันเจ็บเลยเออโยกผมผมเปแล้วผมเจ็บเออโยกเนี่ย เออ
แรกเกิดกี่เซนครับเนี่ยครับได้วัดป่ะครับ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก การฉีดยานะครับ
แต่สูงถ้าเป็นไงดอก
เกี่ยวเบื้องต้น เรียบร้อยครับผม ครับวิธีการฉีดยาเบื้องต้นครับมาดูกันนะครับ ในช่วงในการห่วงลูกอยู่นะครับลูกเพิ่งคลอดใหม่ๆแม่ สาวท้องแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามชมด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ
แต่ยังมาเกี่ยวเบิ่งหรอกหัวนม